นี่ เดี๋ยวมื้อหลังพาไปป่าใหม่พี่น้อง ป่านี่ดอกบ่ค่อยปานใด ธรรมชาติอันสดใส Springtime จ้ะพี่น้องเบิ่งดอกไม้ ขึ้นลายตามหน้า ขาวอืม <laughs> ที่มา สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พามา เก็บดอกกระเทียมป่าเด้อพี่น้อง ดอกกระเทียมป่ากำลังออกแตกตุปุติปิพี่น้อง เก็บได้ กำลังเก็บได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดให้รอเขาอีกจักหน่อย เขาสิโผล่ออกจากเอ่อ กอเขา จะได้เก็บง่ายกว่านี้แต่นี่เพิ่งซ้ำนี่อยู่พี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็มากับสหายพี่น้อง มื้อนี้มีหมู่มาเก็บ นี่พี่น้อง มาตามหาดอกกระเทียมป่าพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง กำลังซ้ำนี่หนึ่งพี่น้องนี่นี่นี่
กำลังเสียบ
ถอนเอาถอนเอา นี่ พี่พี่น้องนี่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  เก็บไปผัดใส่อัน เครื่องในไก่แซ่บ ผัดใส่ไข่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่ เดี๋ยวถ่ายเขาอวบกว่านี้ก่อนจังเด็ดมวน นี่ พี่ พี่ นี่พี่น้อง ดอกกระเทียมป่า wild garlic นี่ เดี๋ยวมื้อหลังพาไปป่าใหม่พี่น้อง ป่านี่ดอกบ่ค่อยปานใดเดี๋ยวไปป่าติดแถวแม่น้ำ ดอกจังอวบ อยู่นี่ดอกบ่ค่อยอวบพี่น้อง
เก็บปลานี่ไปก่อนงวดหน้าก็ไปป่าใหม่
เพราะว่าหูเราได้ว่าปลานี่มันบ่ค่อยอวบ
อาทิตย์หน้ามาได้อยู่อาทิตย์หน้านี่ถ้าได้เฮ็ดงานนั่นมันเป็นวันเสาร์เสาร์หยุดเฮ็ดเสาร์ฮื้อน่ะบ่หยุดเสาร์เสาร์นี้เฮ็ดงานเสาร์หน้าหยุดเสาร์หน้าเฮ็ดงานเสาร์หน้าหยุดนี่สลับเสาร์นี่แหละนี่ที่แรกกลัวอยากเฮ็ดอันนี้ไหม
เออ เออ นั่นน่ะๆเออ นี่ เอา ตำนี่แซ่บๆเลยพี่น้อง กรอบ
หวาน
หวาน จ้วยจ้วย
อันกินหึ่งว่าสัน
<laughs>
กระเทียมออกมาเลย หอมหอม เทียมสดสด
ต้านโควิด
อืม ท่านที่จูบกับผัวนะผัวบอกไปไกลๆว่าท่านว่านะกินอันนี้แล้วนะ
<laughs> อ้าวหากมันติดขึ้นมากอะ เอาไปปลูกในสวน
อืม
นี่จังสี่พี่น้องนี่นี่ นี่ ติดหากขึ้นมาเขาก็เอาไปปลูก
ดาว กินตำบักหุ่งเซ่ อวบดีอวบก็ตอนที่อันที่ข้าวออกมา
เออ เขาใหญ่ขึ้นถ้ามาอีกประมาณจักอาทิตย์ดอกอาจสิยาวกว่านี้ไง
อืมอืมอืม
มันสิเก็บง่ายถ้ามันโผล่ออกมาลาดเอ้ย ดึงเอาดึงเอาหลดแล้ว
เออพูดละ เสา เสาหน้าเพิ่นมานี่กัน
เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งคาสุโคก มันติดลำธารติดน้ำ
อืมเสาหน้านะ
อืม
มาจังสี่คันมีหมู่มาก็เป็นตามาคันบ่มีหมู่ เฮ็ดให้มึงเองบ่ยาก
เออ
มึงจะไปฆ่าเฮาหยังล่ะ กูจัดให้ มึงไปย่านมันหยัง
จุดชุดใหญ่ไฟกระพริบมันบ่
เออโอ๊ย ไม่ยาก
เออ มันทันโพถ้ามันโพนี่เออหือ ถอนเอาถอนเอาไม่ต้องไปเปิด
อืม
ไป พี่น้องจะเต็มกระตาหน่อยแล้ว
กินซุมื้อเนี่ย แก้โควิด แซ่บอยู่ต่างหากผักมันอวบมันอ่อนดีนะใบมันน่ะ
เออ
ใบเขียวมันสวย มีประโยชน์ แล้วก็บ่เปลี่ยนเงินเฮาซื้อผักพร้อมโอ้ย
นี่นี่นี่ นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวงวดหน้าพาไปป่าใหม่ มาสำรวจป่านี่ก่อน นี่ นี่พี่น้อง แต่หลายคักละต้นกระเทียมเนาะลาดเนาะ
อืม
เขียวขจีเป็นอันนี้อยู่
หลาย
แต่เขาบ่ทันโพ มันก็เลยต้องเปิด มันต้องเปิดหา
หลาย
ถ้าเกิดอัน ถ้าเกิดเขาโพนะ สนุกเลย ถอนเอา ถอนเอา
ใบก็แซ่บ
พูด
แก้โรคโควิด มาอยู่สองสามปี บ่เคยเป็นโควิดจักเที่ย แซ่บทั้งแซ่บทั้ง บ่เปลียงเงินพร้อม มีประโยชน์เบิ่งอวบอวบหุ่นหุ่นหุ่น หุ่น
นี่นี่
กินกับตำบักหุ่งกินกับป่น ไปผัด โอ้ยแซ่บคัก
หวาน
อืม สะอ่อน
อืม นี่
แต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่มีได้เนาะจังซี่แหม
อืม
อยู่บ้านเฮาน่ะ
อืม พี่น้อง
บ่เคยเห็น
เต็มกระตาหน่อยแล้ว
บ่เคยเห็นจักเที่ยอยู่บ้านเฮาเคยมีมีแต่กระเทียมอีหลี เก็บใบมันไปคั่นส้มก็แซ่บ
อันขั้นส้มแล้วอันกินบ่ทันหมดอยู่
อืม
<laughs>
หลายคัก
เออ ทั้งกระเทียมทั้งอันอิหยังของผักเสียน
อืม
กินบ่ทันหมดอยู่ก็เลยมาเอาอัน ดอกบัดทีนี้
สะอ่อนคักโอ้ย อัน อยู่ป่าบ้านเฮาคือบ่มีจังซี่นะฮะอยู่เมืองไทยแหม
เมืองไทยก็ไปเก็บเห็ดนั่นเด้
อ่า มีแต่ป่าเห็ด
มันเห็นแล้วก็อดบ่ได้แม่นบ่
เออ มันดอกใหญ่นะมันขึ้นมาที่เขาเห็นดอกใหญ่มันก็เป็นตาเก็บ
<laughs>
นี่ ตอนเขาลงมาน่ะมันบ่เห็น
เออ
ตอนขึ้นไปน่ะนี่
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
นี่ มันดอกไง ยังตัดบวบๆตัวนี้นะอู้
จ้าพี่น้องคลิปเก็บดอกกระเทียมป่ามื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งได้เต็มกระตาหน่อยแล้วนี่นี่นี่เบิ่งมีแต่ดอกอันนี้คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด
อืม งามงาม
subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นี่นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ
อืม
เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ จะเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกันใหม่จ้า ไปกลับบ้านพอแล้ว
Deep in the shadows, I know it's hard.
ดอก
Put one foot in front of the other.
ยังตัดบวบๆตัวนี้นะอู้
Ah, so far is the echo. Where do we start? You could learn to discover a million stars.
ไปพี่น้องกลับบ้าน
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to
อากาศเป็นสีครึมๆเด้อ
find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate.
เดี๋ยวแดดเดี๋ยว
Just admit that you're just afraid.
ครึม
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place.